บทที่ 1 สื่อสังคมออนไลน์กับธุรกิจดิจิทัล ก่อนจะเข้าเนื้อหาเรามาลองทำข้อสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ 1. เว็บไซต์เครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบัน คือเว็บไซต์ใด ก LinkedIn ข MySpace ค Facebook ง Instagram 2. การโพสต์แต่ละครั้ง พิมพ์ได้ไม่เกินตัวอักษร คือเว็บไซต์ใด ก Facebook ข Twitter ค LinkedIn ง Instagram 3. ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ ก ใช้เป็นสื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ข ช่วยสร้างรายได้และโอกาสการจ้างงค ประหยัดค่าใช้จ่าย และสะดวกในการสื่อสารงอ ทำให้ผู้ใช้งานเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ 4. ลักษณะใดต่อไปนี้ไม่ใช่ลักษณะของธุรกิจดิจิทัล ก มีการใช้ทรัพยากรทางกายภาพน้อยลงข เน้นความสร้างสรรค์ในการคิดรูปแบบธุรกิจพอ ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีทันสมัยงอ ต้องลงทุนทรัพยากรจำนวนมากในการเริ่มต้น 5. สื่อสังคมออนไลน์ใดที่เน้นการสร้างวิดีโอสั้น และกำลังได้รับความนิยมในธุรกิจดิจิทัล ก Facebook ข Instagram ค TikTok ง YouTube ความหมายของสื่อสังคมออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์ หมายถึง สื่อที่ส่งสารมีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งอยู่ในรูปแบบต่าง ไปยังผู้รับสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยสามารถโต้ตอบกันระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร หรือผู้รับสารด้วยกันทั้งสื่อสังคมออนไลน์ สามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ เช่น บล็อกทวิตเตอร์ไมโครบล็อก เครือข่ายสังคมออนไลน์ และการแบ่งปันสื่อสังคมออนไลน์ ประเภทของสื่อสังคมออนไลน์ ประเภทของสื่อสังคมออนไลน์มีหลายชนิด ขึ้นอยู่กับลักษณะ 2.1 บล็อก เว็บบล็อก หรือเรียกสั้นๆว่า บล็อก คือประเภทของระบบการจัดการเนื้อหาที่อำนวยความสะดวกให้ผู้เขียนบล็อกเผยแพร่ และแบ่งปันบทความของตนเอง โดยบทความที่โพสต์ลงบล็อกเผยแพร่ และแบ่งปันบทความของตนเอง จะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผู้เขียนบล็อก ซึ่งจุดเด่นของบล็อกคือการสื่อสารถึงกันอย่างเป็นกันเองระหว่างผู้เขียนและผู้อ่านบล็อก ผ่านการแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์ เช่น บล็อกแก๊ง WordPress Blogger OK Nation 2.2 เครือข่ายสังคมออนไลน์ Social Networking ถ้าสร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์ คือเว็บไซต์ที่สามารถติดต่อสื่อสารทางออนไลน์กับผู้อื่น ทั้งที่รู้จักมาก่อน หรือรู้จักภายหลัง ซึ่งเว็บไซต์เครือ ข่ายสังคมออนไลน์แต่ละแห่งมีคุณลักษณะแตกต่างกันออกไป แต่ส่วนประกอบหลักที่มีเหมือนกัน คือโปรไฟล์ โปรไฟล์ เพื่อแสดงข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของบัญชี การเชื่อมต่อ Connecting เพื่อสร้างเพื่อนกับคนที่รู้จักและไม่รู้จักทางออนไลน์ และการส่งข้อความ Messaging อาจเป็นข้อความส่วนตัวหรือข้อความสาธารณะ เป็นต้น โดยมี Facebook www.facebook.com เป็นเว็บไซต์เครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมี Ning Link LN MySpace Vimeo และ LN Instagram 2.3 ไมโครบล็อก ไมโครบล็อกคือรูปแบบหนึ่งของบล็อกที่มีการจำกัดขนาดของการโพสต์ในแต่ละครั้ง ซึ่งทวิตเตอร์เป็นไมโครบล็อกที่จำกัดการโพสต์แต่ละครั้ง พิมพ์ได้ไม่เกิน 140 ตัวอักษร ในปัจจุบันทวิตเตอร์เป็นที่นิยมใช้งานของผู้คน เพราะใช้งานง่าย และใช้เวลาไม่มากนัก เป็นที่นิยมขององค์กรต่างๆ ที่ใช้ทวิตเตอร์ในการแจ้งกิจกรรมต่างๆ และความเคลื่อนไหวของธุรกิจ เพื่อไม่ให้ขาดการติดต่อกับสังคม ซึ่งหากต้องการมีบัญชีผู้ใช้ Account สำหรับทวิตเตอร์สามารถเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ของทวิตเตอร์ www.twitter.com 2.4 การแบ่งปันสื่อทางออนไลน์ Media Sharing เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการแบ่งปันสื่อทางออนไลน์ เป็นเว็บไซต์ที่ให้ผู้ใช้สามารถอัปโหลดไฟล์สื่อผสม มัลติมีเดีย ขึ้นสู่เว็บเพื่อแบ่งปันข้อมูลแก่ผู้ใช้ทั่วไป นิยมมาก คือ เพราะเป็นสื่อผสมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสไลด์ หรือวิดีโอ รวมทั้งการใช้งานง่ายขึ้นของกล้องดิจิทัล และกล้องวิดีโอ รวมทั้งการใช้งานง่ายขึ้นของกล้องดิจิทัล และกล้องวิดีโอ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่นำมาสู่การได้ไฟล์สื่อผสมแบบต่างๆ ออกมา เว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมคือ YouTube www.youtube.com สำหรับแบ่งปันไฟล์วิดีโอ และ SlideShare www.slideshare.net สำหรับแบ่งปันไฟล์การนำเสนอ วัตถุประสงค์ของสื่อสังคมออนไลน์ สื่อออนไลน์ที่มีอยู่บนระบบอินเทอร์เน็ต มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 3.1 เผยแพร่ตัวตน Identity Network 3.2 เผยแพร่งาน Creative Network 3.3 ความสนใจตรงกัน Interested Network 3.4 โลกเสมือน Virtual Life เกมออนไลน์ 4. ประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์มีประโยชน์มากมาย ดังนี้ 4.1 ใช้ในการดำเนินธุรกิจดิจิทัลได้ เพราะไม่ต้องลงทุนสูง 4.2 แลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ในสิ่งที่สนใจร่วมกันได้ 4.3 เป็นคลังข้อมูลความรู้ เพราะสามารถเสนอและแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้ หรือตั้งคำถาม 4.4 ประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสาร สะดวก และรวดเร็ว 4.5 เป็นสื่อในการนำเสนอผลงานของตนเอง 4.6 ใช้เป็นสื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ 4.7 ช่วยสร้างผลงานและรายได้ให้แก่ผู้ใช้งาน รวมทั้งเกิดการจ้างงานแบบใหม่ๆ ขึ้น 4.8 ช่วยผ่อนคลายได้สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการหาเพื่อนสนทนา 4.9 สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในกลุ่มได้ 5. ข้อจำกัดของสื่อสังคมออนไลน์ ถึงแม้ว่าสื่อสังคมออนไลน์จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ยังมีข้อจำกัดบางประการดังนี้ 5.1 เว็บไซต์ให้บริการบางแห่งอาจเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป หากผู้ใช้บริการไม่ระมัดระวัง 5.2 สังคมออนไลน์เป็นสังคมที่กว้าง หากผู้ใช้รู้เท่าไม่ถึงการณ์หรือขาดวิจารณญาณ 5.3 เป็นช่องทางในการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ ขโมยผลงาน 5.4 ข้อมูลที่ต้องกรอกเพื่อสมัครสมาชิก และแสดงบนเว็บไซต์ในรูปแบบสื่อสังคมออนไลน์ 5.5 ผู้ใช้ที่เล่นสื่อสังคมออนไลน์ และอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน อาจสายตาเสีย หรือบางคันอาจตาบอดได้ 5.6 ถ้าผู้ใช้หมกมุ่นอยู่กับสังคมออนไลน์มากเกินไปอาจทำให้เสียการเรียน หรือผลการเรียนตกต่ำ 5.7 ทำให้เสียเวลา ถ้าผู้ใช้ใช้อย่างไร้ประโยชน์ หมายของธุรกิจดิจิทัล ธุรกิจดิจิทัล Digital Business หมายถึง ธุรกิจที่มุ่งดำเนินการบนระบบดิจิทัลที่มีทรัพยากรทางกายภาพน้อย แต่ยังมุ่งเน้นที่ความสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการในรูปแบบบนแพลตฟอร์มที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า และสามารถดึงดูดลูกค้าและผู้ให้บริการเข้ามาได้มาก 7. การเปรียบเทียบธุรกิจดั้งเดิมกับธุรกิจดิจิทัล ประเภทธุรกิจการสื่อสาร Communication ธุรกิจดั้งเดิมโทรศัพท์บ้าน ธุรกิจดิจิทัลโทรศัพท์มือถือโปรแกรมสนทนา Instant Message หรือแชท แอปพลิเคชันสนทนา 8. ลักษณะของธุรกิจดิจิทัล ธุรกิจดิจิทัล หรือธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Business หรือ E-Business คือการดำเนินธุรกิจหรือกิจกรรมหลักของธุรกิจผ่านระบบออนไลน์ หรือระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งกิจกรรมหรือ กระบวนการหลักที่จะแปรรูปแบบปกติเป็นการดำเนินแบบดิจิทัล มีตั้งแต่ต้นทางคือ การเชื่อมโยงกับซัพพลายเออร์และปลายทางที่เชื่อม 8.1 มีการใช้ทรัพยากรทางกายภาพ ทั้งอาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์ และทรัพยากรมนุษย์ ในจำนวนที่น้อยลง 8.2 เน้นความสร้างสรรค์ในการคิดรูปแบบของธุรกิจ Business Model 8.3 ใช้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัย 8.4 มีความสะดวกรวดเร็ว 9 สื่อสังคมออนไลน์กับธุรกิจดิจิทัล สื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันที่มีส่วนในการดำเนินธุรกิจดิจิทัล ซึ่งสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ หรือดำเนินธุรกิจได้เป็นอย่างดี คือ 9.1 Facebook 9.2 Instagram 9.3 YouTube 9.4 Twitter 9.5 Line 9.6
หลังจากที่ได้เรียนรู้บทเรียนกันไปแล้ว เรามาเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยนะคะ 1. ลักษณะใดต่อไปนี้ไม่ใช่ลักษณะของธุรกิจดิจิทัล ก มีการใช้ทรัพยากรทางกายภาพน้อยลงข เน้นความสร้างสรรค์ในการคิดรูปแบบธุรกิจค ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีทันสมัยง ต้องลงทุนทรัพยากรจำนวนมากในการเริ่มต้น 2. สื่อสังคมออนไลน์ใดที่เน้นการสร้างวิดีโอสั้น และกำลังได้รับความนิยมในธุรกิจดิจิทัล ก Facebook ข Instagram ค TikTok ง YouTube 3. เว็บไซต์เครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยม สูงสุดในปัจจุบันคือเว็บไซต์ใด ก LinkedIn ข MySpace ค Facebook ง Instagram 4. Microblog ที่ได้รับความนิยมและมีการจำกัดการโพสต์แต่ละครั้ง พิมพ์ได้ไม่เกิน 140 ตัวอักษร คือเว็บไซต์ใด ก Facebook ข Twitter ค LinkedIn ง Instagram 5. ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ ก ใช้เป็นสื่อในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ข ช่วยสร้างรายได้และโอกาสการจ้างงานค ประหยัดค่าใช้จ่าย และสะดวกในการสื่อสารง ทำให้ผู้ใช้งานเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์